วันนี้เนยจะพามารับชมกับกระบะ Rocco นะคะ สองจุดสี่ ขับ สอง ปี สองพันยี่สิบ กับส่วนลด สี่หมื่น ค่ะทุกคนจ๋าเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน เครดิตดีส่ง หนึ่งหมื่นสองพัน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดค่ะ พี่ๆท่านไหนที่มีสินเชื่อตัวเก่าที่ผ่อนดีผ่อนตรง ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวยเดิมรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ อยากดูรถตัวจริงนะคะ search พี่ดิลกรถมือสองตรงตาม map มาได้เลย เดี๋ยวบอกพิกัดโชว์รูมก่อนเลยแล้วกันนะ โชว์รูมพี่ดิลกรถมือสองนะคะ อยู่ชลบุรีศรีราชาจะอยู่เส้นชบสามศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ เส้นเดียวกับสนามกอล์ฟบูรพาถ้ามาไม่ถูก search พี่ดิลกรถมือสองตรงตาม map มาได้เลยนะคะ เปิดให้บริการทุกวัน แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนอยู่ไกลค่ะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทุกพื้นที่ รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อมาหาเนยสอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ มาพร้อมตัวรถสีขาวนะคะ Rocco ปี สองพันยี่สิบ จะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า กระจังด้านหน้าจะตัดด้วยสีดำนะคะ คาดด้วยโครเมียมสวยๆเลยค่ะ ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มี Daylight แล้วก็มีตัดหมอกคู่หน้านะคะ ด้านข้างตัวรถจะมาพร้อมคิ้วล้อค่ะ แม็กเดิมสเปคโรงงานค่ะ สองหกห้า หกสิบ แม็กขอบ สิบแปด นะคะ เดี๋ยวให้ซูมดูด้านล่าง รับประกันเลย ไม่มีตัดต่อ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะ กระจกมองข้างตัดด้วยสีดำ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ มือเปิดเป็นระบบ keyless เนาะ คิ้วกันศาสตร์มี เดี๋ยวให้ดูรอบตัวคันก่อน เดี๋ยวเนยพาดูชมออปชั่นภายใน ชุดแต่งอุปกรณ์มาตรฐานนะคะ ด้านท้ายกระบะก็จะมี roll bar สวยๆเลยพร้อมสติกเกอร์ Rocco ด้านข้างตัวรถนะคะสำหรับด้านท้ายเนาะมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ ตำแหน่งค่ะ กล้องถอย มือเปิดจะเป็นสีดำนะ ไฟเบรกดวงที่ สาม อยู่ตรงนี้เลยค่ะ สวยเดิม หัวน็อตไม่ขยับแนวสปอร์ต ยังอยู่ครบค่ะ ก่อนส่งมอบล้างทำความสะอาดพร้อมเช็คทุกจุดก่อนส่งมอบให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ภายในห้องโดยสารตามไปรับชมกันค่ะ ออปชั่นภายในสำหรับ Rocco ปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาพร้อมปุ่มกดสตาร์ทค่ะ พวงมาลัย multifunction มีล็อกความเร็ว cruise control นะคะ คันนี้ไมล์วิ่ง ห้าหมื่นห้าพัน โล หน้าจอ touchscreen สัมผัส เกียร์ออโต้ พร้อม Eco Mode Power Mode ค่ะ พักพิงแขนตรงนี้บุหนังสวยๆเลยเบาะสภาพสวยเดิมไม่มีตำหนิเลย ไม่แตกไม่ขาดไม่ยับ กระจกออโต้สี่บานนะคะ แล้วก็แผงข้างประตูมีไฟ ambient light คันนี้ก็รถนะทุกคน ใครตามหารถกลับบ้านสักคันเนาะ ขับสบายๆ เกียร์ออโต้ขับง่ายๆในแนะนำ Rocco คันนี้เลยค่ะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังจะมีช่องลมแอร์ให้สองตำแหน่งนะคะเบาะสวยกริบเหมือนกันนะ ดึงพักแขนได้วางแก้วน้ำได้ค่ะ เลิศอยู่คันนี้ได้ตัวรถสีขาวได้ตัวยกสูงได้ออโต้ด้วยสำหรับพี่ๆท่านไหนตามหา Rocco สักคันนะคะ วันนี้เนยจัดส่วนลดให้ สี่หมื่น ค่ะพี่จ๋าจากปกติ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน วันนี้สุดคุ้มค่ะ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน นะคะเครดิตดีส่ง หนึ่งหมื่นสองพัน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นรายละเอียดเพิ่มเติม Rocco คันนี้นะคะ ติดต่อมาหาเนยได้เลยค่ะ